กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผมมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับวันนี้ก็ได้พระสวยๆครับเอามาฝากพี่ๆ FC อีกเหมือนเดิมนะครับห่างหายไปหลายวันนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อก็เบอร์เก่าเบอร์เดิมเลยนะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์แรกชิ้นแรกกันเลยแล้วกันนะครับองค์แรกชิ้นแรกนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญหัวโตนะครับเหรียญหัวโตนะครับเป็นกระไหลเงินนะครับเป็นกระไหลเงินนะครับสภาพสวยนะครับอยู่ในกรอบนะครับ อยู่ในกรอบอาจจะมัวๆหน่อยนะครับมาขุ่นมัวหน่อยนะครับประกอบเขาห้อยมานะครับ เปิดไว้ไม่แพงนะครับเปิดไว้ไม่แพงนะครับเอา800บาทนะครับ800บาทนะครับถูกใจก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อโอภาสีนะครับพร้อมตลับครับเป็นตลับเงินผสมนะครับอาสมบางมดนะครับอันนี้เอา800บาทนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อโอภาสีนะครับ800นะครับ EP นี้ก็ราคาเบาๆนะครับราคาแบ่งปันนะครับต่อไปเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่สวงนะครับอันนี้ทันยุคทันตัวหลวงปู่นะครับมีเกศาเยอะๆเลยนะครับได้มาจากลูกศิษย์นะได้มาจากลูกศิษย์หลวงปู่เลยนะครับ มีเกศาเยอะๆครับมีเม็ดพระธาตุนะครับมีมวลสารนะครับ อันนี้ปี39นะครับปี39ทันยุคหลวงปู่นะครับทันยุคหลวงปู่นะครับอันนี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับโชคลาภดีนะครับเงินทองดีนะครับต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ เหรียญเนื้อทองแดงนะครับผิวไฟนะครับเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ องค์นี้ก็เลี่ยมจะ เลี่ยมเงินมาเดิมๆนะครับเลี่ยมเงินมาแล้วก็แกะออกนะครับตรงนี้จะ ต่อโค้ดพระสังนะครับด้านหลังเป็นยันคล้ายยัน9ยอดนะครับมีเลขโค้ด number นะครับนี่ฮะ2099นะครับ2099นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญยอดนิยมของหลวงปู่เหมือนกันนะครับอันนี้เอา800นะครับ800นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นขุนแผนนะครับองค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบนะครับ องค์นี้เป็นขุนแผนเคลือบนะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับเลี่ยมจับขอบนะครับ ขุนแผนเคลือบกุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ กุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับสภาพสวยเดิมครับผม อันนี้เอา800เช่นกันนะครับ800บาทนะครับ ขออนุญาตไปไวหน่อยนะครับไม่ทันยังไงก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับต่อไปเป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับสมเด็จวัดระฆังองค์นี้จะ ลงชาติลงรักนะครับลงชาติลงรักเนื้อออกแบบหนึกนุ่มนะครับเนื้อออกหนึกนุ่มนะครับลงชาติลงรักเก่าๆนะครับลงชาติลงรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เลี่ยมจับขอบนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานครับเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้เปิดไว้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรูปหล่อนะครับองค์นี้เป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อจงวัดนาต่างนอกนะครับนี่ฮะสภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับไม่ค่อยผ่านการใช้ไม่ผ่านการห้อยสักเท่าไหร่ นะครับ พระดูง่ายดีนะครับอันนี้เอา800 บาทนะครับ หลวงพ่อจงวัดนาต่างนอกนะครับ800นะครับต่อไปนะครับจะเป็นตลับสีผึ้งนะครับสีผึ้ง เขียวเกี้ยวสาวนะครับนี่ฮะสีผึ้งเขียวเกี้ยวสาวนะครับหลวงพ่อทาบวัดกระบอกคุณพึ่งนะครับเป็นตลับไม้กึงนะครับเป็นตลับไม้กึงนะครับตลับสีผึ้งนะครับเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับนี่ฮะจะด้านในจะมีเศษทองนะครับมีเศษทองนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับเป็นตลับไม้กึงนะครับเป็นตลับไม้กึงนะครับเอาไว้พกติดตัวได้นะครับผมเอา800 บาทนะครับมีอยู่2ตลับ นะ มีอยู่2ตลับนะครับ แบ่งปันตลับละ800นะครับ ตลับนี้เปิดยาก ปึ๊บปึ๊บจะขออนุญาตเปิดแป๊บนะครับ อันนี้ตลับที่2นะครับสวยเหมือนกันครับ ตลับที่2นะครับออก สีเขียวมรกตนะครับมาออกเขียวมรกตแบบนี้เลยนะครับเอาตลับละ800นะครับถูกใจแอดไลน์มานะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อหาจัดจ้านนะครับผิวออกมันเทศนะครับมีตาพระอินทร์นะครับมีตาพระอินทร์นะครับ องค์นี้ถือว่าสภาพสวยนะครับถือว่าสภาพสวยนะครับ สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้นะฮะ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยเนื้อมันดีนะครับ เอา 1,500 บาทนะครับ1,500 บาทนะครับกล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนะครับ เอา 1,500 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็แอดไลน์มาขอดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นนางพญาพิษณุโลกนะครับพิมพ์เข่าตรงนะครับพิมพ์เข่าตรงองค์นี้เนื้อหา ชัดเจนนะครับเนื้อแห้งๆนะครับเนื้อแห้งๆเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อแห้งๆเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้ฮะด้านข้างตอกตัดขอบตัดแบบโบราณนะครับอันนี้เอา 1,000 บาทแล้วกันนะครับ 1,000 บาทนะครับนางพญานะครับองค์นี้สวยนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น พิมพ์เข่าโค้งนะครับพิมพ์เข่าโค้งนะครับองค์นี้ก็เนื้อมันดีนะครับคราบรักราดำนะครับสวยเลยนะครับคราบรักราดำ สภาพสวยนะครับสภาพสวยองค์นี้ไม่ผ่านการใช้นะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับสภาพสวยเดิมนะครับด้านหลังเนื้อดินย่นนะครับส่องดูเห็นเม็ดแร่ลอยๆแบบนี้ฮะรอยตัดขอบตัดตอกแบบโบราณนะครับตัดขอบตัดตอกแบบโบราณแบบนี้เลยนะครับเอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับราคาแบ่งปันครับผม ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระสังกัจจายนะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับสังกัจจายเนื้อสำริดนะครับเชียงแสนนะครับองค์นี้นะฮะเชียงแสนเนื้อสำริดครับผม 1,000 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็น รูปหล่อเล็กนะครับเนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับสำนักถ้ำขุนเนนนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับสำนักถ้ำขุนเนนครับผม เนื้อโลหะผสมสวยๆครับองค์นี้เอา800นะครับองค์นี้800นะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับพร้อมกรอบพร้อมห้อยนะครับรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระอันนี้ครับวัดอนงคารามนะครับ เนื้อเมฆสิทธิ์เมฆพัดนะครับองค์นี้เมฆพัดนะครับ เมฆพัดเนื้อสวยนะครับออกคล้ายๆสำริดนะครับออกคล้ายๆสำริดเป็นพิมพ์ สองหน้านะครับพิมพ์สองหน้านะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับเนื้อหาจัดจ้านเลยนะครับ800 บาทครับผม800 บาทนะครับราคาแบ่งปันเบาๆนะครับ ราคาแบ่งปันเบาๆนะครับต่อไปรายการต่อไปจะเป็นพระผงนะครับพระผงนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับองค์นี้นะครับเขาเรียกพิมพ์อะไรพิมพ์เล็บมือพิมพ์อะไรไม่แน่ใจนะครับ ด้านหลังมีรอยจานนะครับด้านหลังมีตัวจานนะครับมีรอยจานในเนื้อนะครับ เอา800เช่นกันครับผม800 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระ สมเด็จวัดเกศชโยครับสภาพใช้หน่อยนะครับ วัดเกศชโยนะครับแต่ดูเนื้อนะครับเนื้อหาจัดจ้านครับผมองค์นี้นะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับสมเด็จวัดเกศชโยองค์นี้เนื้อมันนะครับองค์นี้เนื้อมันมากนะครับองค์นี้เนื้อมันมากนะครับ800เปิดไว้ 1,000 แล้วกันนะครับองค์นี้ขอ 1,000 นะครับ องค์นี้ขอ 1,000 นะครับสภาพใช้นะครับ จะมี2องค์นะครับองค์นี้สภาพสวยนะครับองค์นี้สภาพสวยนะครับนี่ครับ เนื้อแกร่งหนึกเลยนะครับเนื้อแกร่งหนึกนุ่มนะครับ ส่องดูนวลตาดีนะครับส่องดูนวลตาเลยนะครับสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับบอลน้ำมันนะครับอันนี้จะทาบอลน้ำมันนะครับองค์นี้ เนื้อสวยนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับบอลน้ำมัน เดิมๆนะครับสภาพเดิมๆนะครับพิมพ์เสียนโตหัวโต น่าจะใช่นะครับผิดถูกยังไงต้องขออภัยอันนี้เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระชินราชวัดสุทัศน์นะครับเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองผสมนะครับองค์นี้มีกระแสทองนะครับมีกระแสทองเนื้อโลหะเก่านะครับกระแสทองเนื้อโลหะเก่าด้านหลังแต่งรอยตะไบเก่าๆแบบนี้นะฮะ ด้านหลังแต่งรอยตะไบเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้800นะครับ800นะครับต่อไปนะครับเป็นพระผงนะครับมงคลเกษม2นะครับ อันนี้มงคลเกษม2หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับปี117หรือ16ไม่แน่ใจนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่2ครับ อันนี้เป็น มงคลเกษม1นะครับมงคลเกษม1นะครับเลี่ยมกันน้ำนะครับเลี่ยมพลาสติกเลี่ยมกันน้ำพร้อมห้อยเลยนะครับ เลี่ยมกันน้ำเลี่ยมพร้อมห้อยนะครับ 1,000 นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่าครับองค์นี้ก็สภาพใช้หน่อยนะครับสภาพใช้หน่อยนะครับน้ำทองกระจายนะครับสภาพใช้แต่น้ำทองกระจาย นะครับองค์นี้สวยนะครับองค์นี้ก็สวยนะครับ อันนี้เอา800นะครับผม800 บาทครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นเหรียญพ่อแก่วัดใหม่พระพิเรนนะครับ เหรียญคมกะไหลทองแห้งๆนะครับนี่ฮะเหรียญสวยคมกะไหลทองแห้งๆนะครับแต่จมูกจะโดนไปหน่อยนึงนะครับ จมูกจะโดนไปหน่อยนึงนะครับเหรียญพ่อแก่วัดพระพิเรนนะครับอันนี้เอา800แล้วกันนะครับ800 บาทนะครับผม800 บาทนะครับต่อไปนะครับจะเป็นพระประจำวันนะครับเจ้าคุณวัดสุทัศน์นะครับจำชื่อไม่ได้นะครับเนื้อทองผสมนะครับเนื้อทองผสมนะครับโลหะเก่าๆครับ เนื้อทองผสมโลหะเก่าๆนะครับอันนี้เอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ องค์นี้ดำปื๊ดเลยนะครับเนื้อสวยนะครับเมฆสิทธิ์ด้านหลังมีแบบว่า ลงทองนะครับลงทอง ลงทองเก่าๆนะครับจะลงทองเก่าๆนะครับปิดตาขอ 1,000 แล้วกันนะครับปิดตาขอ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับเหรียญเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับสำนักถ้ำขุนเนนนะครับรูปหล่อหน้าลิงนะครับรูปหล่อหน้าลิงนะครับสำนักถ้ำขุนเนนนะครับอันนี้เอา800ครับผม800นะครับ ต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นชินราชอินโดจีนนะครับชินราชอินโดจีนองค์นี้หน้าเสาห้านะครับหน้าเสาห้า พิมพ์นิยมสังฆติยาวนะครับ สภาพสวยนะครับสภาพสวยนะครับ เอา800 บาทนะครับ800 บาทครับ ต่อไปนะครับไปไวหน่อยไม่ทันยังไงแอดไลน์มานะครับองค์นี้สวยนะครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ขออนุญาตแกะนะครับเนื้อแห้งนะครับเนื้อแห้งเก่า นะครับองค์นี้จะเนื้อแห้งเก่านะครับจะมีลงรักนะครับ มีลงรักด้านหน้าบางๆนะครับเนื้อออกแห้งๆนะครับ เนื้อออกแห้งๆแบบนี้เลยนะครับองค์นี้เนื้อสวยนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปกโพนะครับพิมพ์ปกโพ หายากครับผมพิมพ์ปกโพนะครับ แต่ว่าสภาพใช้นะครับเนื้อแห้งเก่าเลย นะครับอันนี้ขอ 1,000 นะครับ 1,000 บาท นะครับ สมเด็จนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสมเด็จรูปหล่อสมเด็จพุทธจารย์โตนะครับปี09นะครับปี09นะครับปี09องค์นี้สวยครับ สภาพผิวหิ้งนะครับผิวหิ้งเดิมๆนะครับ ผิวหิ้งเดิมๆนะครับ เอา800 บาทนะครับ800 บาทนะครับต่อไปรายการต่อไปนะครับจะเป็นพระท่ากระดานนะครับพระท่ากระดานองค์นี้สภาพสวยนะครับองค์นี้สภาพสวยนะครับคาบไข่ขึ้นนะครับคาบไข่ขึ้นสภาพสวยเดิมนะครับนี่ฮะสภาพสวยเดิมดูง่ายดีนะครับพระท่ากระดานนะครับคาบไข่ขึ้นสวยๆเลยนะครับคาบไข่ขึ้นสวยๆแบบนี้ฮะ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับสภาพใช้ครับแต่เนื้อเก่าสวยดูง่ายดีนะครับ เส้นเล็บจีวรแขนคมนะครับคมชัดนะครับ เนื้อทองผสมเนื้อทองเหลืองนะครับสภาพใช้ใต้ฐานมีรอยจานชัดเจนครับลายมือหลวงพ่อครับ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ ต่อไปนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับองค์นี้สวยนะครับมีหน้ามีตานะครับนี่ฮะเส้นริ้วจีวรสวยคมนะครับเส้นริ้วจีวรสวยคมแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะใต้ฐานนะครับผมอันนี้เปิดไว้ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับผมครับ ต่อไปนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ พิมพ์นิยมครับเนื้อหามันๆนะครับพิมพ์นิยมเนื้อหามันๆแบบนี้เลยนะครับ หน้าตาหลวงพ่อยิ้มสวยนะครับ อันนี้เอา 1,000 เช่นกันนะครับ 1,000 เช่นกันนะครับ ต่อไปนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ก็สภาพใช้หน่อยนะครับองค์นี้นะครับสภาพใช้นะครับแต่ว่าพระ สวยนะครับ พระสวยเลยนะครับ อันนี้เอา 1,000 บาทนะครับผม หลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่งครับมา พิมพ์นี้ก็สวยนะครับพิมพ์นี้ก็สวยนะครับนี่ฮะ เนื้อออกกระแสทองน้ำทองกระจายนะครับ น้ำทองกระจายนะครับ นี่ครับผม 1,000 บาทนะครับต่อไปนะครับรายการต่อไปจะเป็นพระ วัดอนงนะครับ เนื้อเมฆพัดครับองค์นี้จะ มีเศษพวกเศษทองเศษอะไรติดนะครับเศษทองเศษอะไรติดเนื้อเมฆพัดนะครับ เนื้อสวยนะครับด้านหลังก็ มีรอยจานนะครับอันนี้เอา800แล้วกันนะครับ800นะครับ ต่อไปนะครับรายการต่อไปนะครับเป็นนางกวักนะครับ ตรงผมมหาไทยแบบนี้ฮะเนื้อโลหะเก่าๆลงชาตินะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับองค์นี้นะฮะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับนางกวักหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนี่ฮะสวยมากนะครับ ดูโบราณดีนะครับสวยมากดูโบราณดีนะครับ เปิดไว้800 บาทนะครับนางกวักนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มานะครับ0979566370นะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมขอบคุณครับ